ไม่ด่าแล้วมาส่งแล้ว
ไม่ตายเพราะโรคมะเร็ง <laughs> ตายเพราะโรคมะเมีย
แต่ลงมาเมีย
ผมผมบนไว้บวชสาม
อ่า
พรรษา
อ่า
ผมบนที่วัดน่ะผมก็แปลกหลวงตา
อืม
มีพระประธานองค์ใหญ่ที่หอนะพอผมอธิษฐานเสร็จลูก
อืม อืม
อธิษฐานเสร็จเมียอธิษฐานเสร็จ
อืม
พอก้มไหว้เสร็จแล้วเสียงฆ้องมันดังตรงหน้าพระนั่นแหละ
อืม
ผมแล้วดังแล้วพ่อเลยผมว่า ได้ได้ยินเสียงอะไรไหมว่างั้นลูกเมียเขาก็ได้ยิน
อืม อืม
มันเป็นเสียงฆ้อง
อืม
เพราะว่าเพราะเพราะผมจะมานี่เวลาพระ
อืม
วัดหลวงพ่อสอ ท่านปฏิบัติดีมาก
อยู่วัด จังหวัดอะไรอ่ะ
ลพบุรี
ลพบุรี
ธรรมยุทธ์ท่านปฏิบัติดีมากมันเสียแล้ว
อ๋อนี่ ชื่ออะไรนะ
ผมมาประดิษฐ์
นามสกุล
แสนล้อม
อายุอ่ะ
หกสิบ พอดี
โอ้โหแซยิดพอดี
ครับ
แล้วเป็นมะเร็งที่ไหน
เป็นเม็ดเลือดครับ
เป็นเม็ดเลือดโอ
ครับ
้
เป็นเม็ดเลือดรู้รู้ได้ประมาณประมาณสักสองเดือนเนาะ
ค่ะแต่ว่าเริ่มมีอาการผอมเมื่อช่วงเดือนสิงหาคมมาค่ะ
อืม อืม
อืมรู้สึกว่าพ่อผอมลงก็ยังเออ
เออผอมลงที่แรกเขาว่าเป็นไข้เลือดออก ผมไปซ่อมรถให้คนงาน
อืม
ไปซ่อมพอซ่อมเสร็จแล้วไข้แตกเลย
อืม
เขาไปโรงพยาบาลผมประกันไว้เอโรงพยาบาลเล็กๆนี่ไม่ไปนะไปที่เกษมราษฎร์
อืม อืม อืม
สามคืนหรือสี่คืน
หมอบอกว่าเออสงสัยว่าจะเป็นมะเร็งเนี่ย
อืม
เออ
ร้องไห้
อื
ผมก็เลยร้องไห้
แบบว่าไม่เคย
ม
ผมน้ำหนักมากนะหลวงตาน้ำหนัก
คิดว่าตัวเองจะป่วย
อืม
แปดสิบโลแปดสิบเอ็ดโล
อืม
ตอนนี้ก็เหลือเจ็ดสิบกว่า
พ่อร้องไห้นี่กลับไม่ร้อง
นะ
แต่ว่าซึม
อืม อื
เออเสียใจสั่งเสียลูกหลานดูแล
มอืม
เหรอ
ย่าด้วยนะโอ้ยพ่อไม่ได้ตายวันนี้หน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ก็บอกไว้แล้วลูกคนนี้เอาที่ตรงนี้นะตรงนี้เอาตรงนี้นะ
อืม อ๋อ
เตรียม
ผมมีที่ดินเยอะในลพบุรีอ่ะ
ลงแบ่งกันแล้วเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
อื
ไม่
ม
บอกแต่ปากไว้ก่อน
เอา
อื
สั่งให้ปากไว้คนนี้เอาแปลงนี้คนนี้เอาแปลง
ม
โอ้สั่งไว้
นี้
อืมอ
เลย
สั่งไว้เลยเพื่อพอตายไปแล้วจะไม่ได้เป็นยุ่งยาก
ืมอืม อืม
ยังเนี่ยกลับไปต้องรีบทำแล้วนะ
เอาไม่เป็นไรค่ะไม่แย่งกันอยู่แล้ว
ลูกมันก็ทำงานงานธนาคาร
อืม
ทำธนาคารสองคนธกส
กลับไปแย่งทำกับข้าวให้พ่อกิน
อืม อืม
อ๋อนี่หน้าที่มีใครแย่ง
แล้ว
ต้องควบคุมเข้มงวด
หรอหนูประจำ
เลย
แล้วตอนนี้อาการดีขึ้น
โอ้ดีเบาครับหลวงตาผม
อืม
น้ำตาคอพอพูดคิดเห็นแล้วน้ำตาผมคอ
อืมอืม อืม
เออว่ะ
อืม
ตอนนั้นผมกินไม่เลือกหลวงตา
อืม
อาหารที่อะไรที่มันสรรหาที่อร่อยที่สุดผมจะ
อืม
ขี่ไปตลาดเลย
อืม
ไปกิน
อ่า
<laughs> ลาบเป็ดลาบอะไรที่มันอร่อยอร่อยอ่ะกิน
อืม อืม
กินมาแล้วก็มันอิ่มก็จริง
อืม
แต่พอพอดึกดึกมันก็จะอ่อนเพลีย
อื ม
ทำลาย
อิ่มก็จริงแต่ไม่มีแรง
อืมอืม
อ่อนเพลีย
อืม
มันเป็นลักษณะนี้ เราก็ไม่รู้เนาะเพราะเราไปโรงพยาบาล ที่โรงเลือดโรงพยาบาลเลือด
อืม
สระบุรีเขาบอกกินได้ทุกอย่างเลยอยากกินกินอะไรเลยกินเลยว่างั้น
อืม
น้ำผึ้งน้ำอะไรของเอ็มวีอะไรที่มันแพงๆอ่ะซื้อมากิน
อืม อืมอืม
ซื้อมากิน
มาอยู่ที่วัดนี้ได้กินแต่ผักเริ่มแบบ
อ่า
ผมมานั่งนี่ประจำแล้วก็น้ำตาคลอเราเนี่ย
อืม
รอดตายเพราะหลวงพ่อหลวงปู่นะว่า
อืม อืม ไม่เป็นไรอ่า
ดีใจ
ขึ้นไม่
อ่า
ดีใจ
งั้นอยู่บ้านจะโทรมกว่าเดิมเพราะ
ประทับใจ
เออ
ว่า
มากเลย
อ่า
ดีใจ
ตา
อ่า
ได้อยู่ธรรมชาติด้วยอากาศ
อืม
เออ
พอหลวงตาไปขอนแก่นโอ้ดีใจนี่เขาดีใจเลยอ่ะ
อืม อ๋อ
โอ้ทำไมหลวงตามาตรงนั้นพอดี
อืม อื
ที่แรกลูกสาวจะพาไปไหนนะชลบุรี
ม อืม
ไปนอนทรายว่างั้น
อืม
ไปกินน้ำหมัก นี่มาเปิดเน็ตดู
อืม
วัดเรานี่โอ้ไปนี่เลยลูกว่ะ
อืม
อ่า
ไม่เห็นหลวงตาอารมณ์ดีก็เลยจะ
อ่า
อ่า
มารับมุกจากหลวงตาไปถ่ายทอดที่บ้านบ้างค่ะ
ได้ได้เลย อ่า
ตาอารมณ์ดี
อ่า
อ่าได้
ถ้าอารมณ์ไม่ดีนี่คนไข้เยอะหลวงตา
ใช่
ได้
เครียดนะ
อย่างวันนี้
ได้
โอ้เป็นบุญบุญนี้
มีคน คนไข้มารอหลวงตา
บุญไม่ใช่ธรรมดา
เจอยังคะ
อย่าง
คนที่รอดตายไปก็ถึงว่าเกิดใหม่
หนักเลยอ่ะ
ได้ ไม่เป็นไร
เกิดใหม่
หนักกี่กิโลไม่รู้
อ๋อ รู้สึกจะแปดสิบนะ
เกิดใหม่
มารอหลวงตา
เกิดใหม่
หลวงตาเหนื่อยไหมคะเดินทางไกล
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยว
เออ
อ๋อไม่เหนื่อยนะโอ
เดี๋ยวเดี๋ยว โอเค้ เนาะ